ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภามหาวัชรราชธิดา
ลำดับต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สกาเรนะโตภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทิยามิ มุสาวาทา พร้อมแล้วเบื้องหน้า องค์ประธานสงฆ์ ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส ผู้บังคับบัญชา พระสงฆ์นิกรชาวอำเภอชนแดน นาคทั้งเก้ารูปบน นั่งคุกเข่าครับ วางพานไว้ด้านขวามือ กราบ พร้อมกันครับ กราบ กราบ หยิบพานขึ้นครับ ตั้ง นะโมพร้อมกันสามจบครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ต่อมาครับ กายกรรมสาม
กายกรรมสามข้าพเจ้า
นามสกุลครับ
นายวิทยาลิ้มทองไพศาล
เคยได้ล่วงเกินพระกิติยาภา
เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
นเรนทิราเทพยวดี
นเรนทิราเทพ
มหาวัชรราชธิดา
มหาวัชรราชธิดา
ให้พระองค์ท่าน ท่านต่อไปนำมอบให้ท่านนายอำเภอแล้วก็ตรงด้านหน้าเบื้องหน้านะครับมอบให้หัวหน้าส่วนราชการเลยครับ ทุกท่านประนมมือรับอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันครับสาธุ หน้าทั้งเก้า กราบ กราบ ครับท่ เจ้าหน้าที่ด้านโน้นนะครับรับพานจากหัวหน้าส่วนราชการครับโดยเรียงลำดับจากท่านสุดากลิ่นสุคนท่านผู้ท่านพันตำรวจเอกสืบผลกลิ่นสุคนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชนแดนตามลำดับนำวางขอบเสือ ที่ขอบเสือ ครับช่างภาพบันทึกภาพครับ
ปลายเท้าเสมอเสื่อนะครับดูแนวเสื่อนะครับหน้าครับปลายเท้า
แนวเสือให้ชิดให้ชิดด้านหน้าเลยนะครับชิดด้านหน้าเลย
แนวเสื่อนะครับ ชนแดนครับชนแดนครับ
ครับพร้อมแล้วขอเรียนเชิญนาคทั้งเก้ารูปตนนะครับนั่งที่เก้าอี้ขอเรียนเชิญ และขอเรียนเชิญท่านนาวินสังฆมาศในอำเภอ ขอเรียนเชิญท่านนภาพรสังฆมาศนายกกิ่งการช่างอำเภอชนแดนต่อจากท่านนายอำเภอนะครับขอเรียนเชิญท่านเลยครับ เป็นพลังความสามัคคีเป็นความ สวัสดิ์ร่วมในพิธีอันเป็นมงคลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคล ครับในส่วนของการดำเนินการนะครับ เมื่อท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ตัดปลงผมนาคแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองนะครับได้ตัดปลงผมนาคต่อจากนั้นก็ขอเรียนเชิญท่าน หัวหน้าส่วนราชการพระเขตรองเจ้าคณะอำเภอชนแดนสถานีตำรวจภูธรชนแดนคุณนายชนกสุดากลิ่นสุคน ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนอาทิโดยมี นายกอบตได้เดินทางมาร่วมในกองการกุศลอันเป็นมงคลอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์การ ตัดปลงผมนาคบรรพชาอุปสมบทเก้าสิบเก้ารูปเพื่อ
จะมีทีมที่เป็นช่างตัดผมนะครับมืออาชีพมาช่วยนะครับใช้ปัตตาเลี่ยนแล้วก็โกนให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะเป็นการอาบน้ำนาคนะครับอาบน้ำอาบน้ำนาคซึ่ง พ่อแม่พี่น้องญาติก็ช่วยกันนะครับอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดนาค แล้วก็รับประทานอาหารเที่ยง นะครับบ่ายโมงตรงนะวันนี้นะครับบ่ายโมงตรงนัดรวมที่หน้าที่ว่าการอำเภอชนแดน เราได้รับความอนุเคราะห์รถตู้จากเทศบาลตำบลดงขุย ของอำเภอชนแดนเก้าลูกก็จะแยกออกไปอุปสมบทที่วัด